สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 ธันวาคม กลับมาสู่ช่วงสุดสัปดาห์ฟุตบอลลีกหลักกลับมาทำการแข่งขันกันอย่างคึกคักอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจึงคัดทีเด็ดมาให้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 4 ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันโดยคู่นี้อาร์เซนอลต่อ 1.75 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอาร์เซนอลชนะ 4 ครั้งเสมอ 0 ครั้งและเอฟเวอร์ตันชนะ 1 ครั้งส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของไอ้ปืนใหญ่ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 3 ครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงิน 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 1 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 3 ครั้งคู่นี้แอดมินมองว่ายังไงไม่แคล้วเจ้าบ้านน่าจะเข้าวินคว้า 3 แต้มไปได้เพราะพวกเขาค่อนข้างเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นและศักยภาพของนักเตะรวมไปถึงฟอร์มช่วงหลังก็กำลังเข้มข้นหลังชนะไปแล้ว 5 จาก 6 เกมหลังสุดทุกรายการแถมยังผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำไปถึง 19 ประตูอีกด้วยแถมวันนี้จะเล่นในบ้านของตัวเองยิ่งกุมความได้เปรียบเข้าไปอีกเท่าตัวจึงอยู่ที่เอเวอร์ตันเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะวูฟมาได้ 4-0 แถมสัปดาห์ที่แล้วก็ได้พักเต็มที่เนื่องจากติดพายุทำให้ไม่ต้องลงเล่นเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แต่ยังเชื่อว่าโอกาสที่จะคว้าแต้มออกไปนั้นมีน้อยมากแถมสถิติการพบกันในช่วงหลังก็มักจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้และราคาอาจจะเปิดสูงไปสักหน่อยแต่เชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่น่าจะก้าวข้ามไปได้ในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าฟันธงอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน 3-0 ส่วนอีกคู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวลาตี 2:45 ยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับเวเนเซียโดยคู่นี้ยูเว่ต่อ 1 ลูกครึ่งส่วนผลงาน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งซึ่งเป็นยูเว่ชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนเวเนเซียไม่ชนะเลยส่วนผลงาน 10 เกมสุดทุกรายการของม้าลายยูเวนตุสชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 0 เข้าวิน 5 เสมอ 2 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 3 ครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนเวเนเซีย 10 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้งคู่นี้เจ้าถิ่นยูเวนตุสพวกเขาไม่แพ้ในบ้านมาแล้วหลายเกมแต่ส่วนใหญ่ก็จะจบลงด้วยการเสมอเสียมากกว่าแมตช์นี้เตรียมเปิดรังรับการมาเยือนของเวเนเซียที่ผลงานนอกบ้านค่อนข้างเลวร้ายเพราะยังไม่ชนะใครเลยในฤดูกาลนี้แถมอันดับยังจมบ๊วยของตารางกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลานี้อีกด้วยและราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งต่อดีกว่าเพราะมองว่ายูเว่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะไปได้แถมเกมก่อนเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ในศึก UCL มาอีกด้วยซึ่งถือเป็นการเพิ่มความมั่นใจได้ดีเลยทีเดียวแถมตัวเจ็บก็ทยอยกลับมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ขุมกำลังแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเป็นอีกคู่ที่อยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าฟันธงยูเวนตุสเปิดบ้านชนะเวเนเซีย 3-1 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ